ทำนายศึกลูกหนังกับช็อตเด็ดประจำวันอาทิตย์ที่ 3 มีนาคม 2567 วันนี้มีบิ๊กแมตช์หลายคู่เลยนะฮะ เริ่มต้นที่คู่แรกศึกพรีเมียร์ลีกแมนซิตี้เปิดบ้านเจอกับแมนยู คู่นี้ถ้าดูฟอร์มแมนซิเหนือกว่าชัดเจน แต่ถ้าว่าแมนยูในช่วงหลังโมเมนตัมก็เริ่มกลับมา แต่อาจจะมีสะดุดบ้าง แต่ถ้าพูดถึงเกมเยือน 6 เกมหลังสุดแมนยูชนะรวดทุกเกม ส่วนแมนซิเมื่อเจอทีมใหญ่ช่วงหลังก็มักจะเอาชนะยาก แต่วันนี้ยังมองว่าแมนซิเหนือกว่าช็อตเด็ดทำนายว่าแมนซิจะเปิดบ้านชนะได้ 2-0 คู่ต่อมาเบิร์นลี่เปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธถึงแม้ว่าเบิร์นลี่จะมีสถิติที่ย่ำแย่อยู่อันดับที่ 19 ในตาราง แต่บอร์นมัธเองในช่วงหลังฟอร์มก็สะดุดไป 6 เกมติด วันนี้ขอเชื่อในพลังแฝงทีมหนีตกชั้นอย่างเบิร์นลี่ช็อตเด็ดทำนายว่าคู่นี้จะเสมอกัน 1-1 คู่ต่อมาไปกันที่บุนเดสลีกาโคโลนอันดับ 16 เปิดบ้านเจอเลเวอร์อันดับ 1 เลเวอร์คูเซนกำลังได้ใจและมีฟอร์มที่ดี ถึงแม้ว่าในช่วงหลังกว่าจะชนะคู่ต่อสู้ได้ก็แทบจะหืดจับทุกเกม แต่เจ้าบ้านโคโลนเองก็ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีเลยช็อตเด็ดทำนายว่าเลเวอร์คูเซนจะบุกชนะได้ไม่ 2-0 ก็ 2-1 คู่ต่อมาไปกันที่เซเรียอาอิตาลีอตาลันตาเปิดบ้านเจอกับโบโลญญาทั้ง 2 ทีมกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีมาก แต่อตาลันตาจะได้เปรียบตรงที่ว่าฟอร์มในบ้านกำลังโหด ส่วนโบโลญญาเอง พวกเขาก็มักจะทำได้ดีกับเกมในบ้าน ส่วนเกมเยือนยังคงเป็นจุดอ่อนอยู่ช็อตเด็ดทำนายว่าอตาลันตาจะเปิดบ้านชนะ 2-1 คู่ต่อมานาโปลีเปิดบ้านเจอกับยูเว่นาโปลีหลังจากเปลี่ยนผู้จัดการทีมก็เริ่มกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดี ส่วนยูเว่เองในช่วงหลังก็มีสะดุดไปบ้าง วันนี้ต้องบุกมาเจอกับนาโปลีที่คืนฟอร์มก็คงน่าจะเป็นงานยากที่จะเก็บ 3 แต้มออกไปได้ช็อตเด็ดทำนายว่านาโปลีจะยันเสมอได้ 1-1 หรืออาจเฉือนชนะยูเว่ได้ 2-1 คู่ต่อมาไปกันที่ลาลีกาสเปนแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านเจอกับเรอัลเบติสเจ้าบ้านแอตมาดริดถึงแม้จะมีสถิติที่ดีเมื่อเล่นในบ้านแต่เบติสเองช่วงนี้ก็กำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มเป็นทีมที่แพ้ยากพอสมควรช็อตเด็ดทำนายว่าคู่นี้อาจเสมอกัน 1-1 คู่ต่อมามายอร์กาอันดับ 17 เปิดบ้านเจอจิโรนาอันดับที่ 2 เจ้าบ้านมายอร์กายังคงมีผลงานที่เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ ส่วนจิโรนาหลังจากที่สะดุดไปพักใหญ่ๆเกมล่าสุดก็เรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ วันนี้ถ้าพูดถึงฟอร์มมาตรฐานจิโรนาทำได้สม่ำเสมอกว่าช็อตเด็ดทำนายว่าจิโรนาจะบุกชนะ 2-1 คู่สุดท้ายแอตเลติกบิลบาวเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนาบิลบาวกำลังอยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรงสุดๆ โดยเฉพาะการเล่นในบ้าน 6 เกมหลังสุดยิงไม่ต่ำกว่า 2 ลูกทุกเกม แล้วชนะไปถึง 5 เสมอแค่ 1 เกมล่าสุดที่เสมอก็เจอกับบาร์ซ่านี่แหละในศึกฟุตบอลถ้วย แล้ววันนี้บาร์ซ่าอาจจะไม่สามารถเก็บ 3 แต้มออกไปได้ช็อตเด็ดทำนายว่าบิลบาวจะเปิดบ้านเสมอบาร์ซ่า 2-2 จัดไป